สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีจ้า วันนี้จะมารดน้ำต้นไม้นะจ๊ะ น้ำต้นไม้กันค่ะ เดินเข้าไปอีกดิลูก นู่นต้นนู้นต้นนู้น นี่รดต้นอะไรคะ รดต้นอะไรคะวันนี้ค่ะ เออ เนี่ยแหละต้นเนี้ย เออ ข้างบนอีกอะ เนี่ย มา ต้นนี้อ่ะ นี่ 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 ต้นนี้ ต้นข้างบนอีกอะลูก ถูจายัง <laughs>